สวัสดีครับวันนี้TW ได้มีโอกาสมารับคนงานนะครับที่จากเมียนมานะครับวันนี้ก็มีโอกาสที่ครั้งแรกนะฮะที่บินเข้ามาเนื่องจากทางที่แม่สอดเขาปิดนะฮะหลังจากนั้นเขาก็มีการให้ คนงานเนี่ยนั่งเครื่องบินมาลงที่สนามบินดอนเมืองนะครับตอนนี้คนงานก็ลงมาแล้วเดี๋ยวเราไปรับคนงานกันนะครับผมคนงานนะจะต่อแถวรอเราอยู่ที่นู้นนะครับตอนนี้ หลังจากที่ลงเครื่องมาปุ๊บเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่ล่ามของ TW นะครับคอยอำนวยความสะดวกให้อยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะครับผมครับผมนะฮะตอนนี้แรงงานเมียนมานะฮะได้เดินทางมาถึงนะครับตอนนี้ก็ กำลัง รอนะครับหลังจากที่ตรงนี้รวมตัวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็พาคนงานทุกคนนะครับไปตรวจโรคนะครับผมนะฮะเดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่เปิดทำการก่อนนะฮะหลังจากตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะพาไปตรวจโรคนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามอีกทีหนึ่งว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ลงเครื่องแล้วเนี่ยตรวจโรคอะไรบ้างแล้วก็จนถึงเราไปส่งให้นายจ้างถึงที่เลยนะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับคนงานเมียนมานะครับผม ตอนนี้ก็รถเจ้าหน้าที่ของเรามารับนะครับแล้วก็คนของพนักงาน คนงานนะครับไปก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ของเราก็ พาคนงานไปตรวจโรคก่อนนะครับตามขั้นตอนทุกอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวสักครู่เราไปดูที่ตรวจโรคกันนะครับผม ครับผมตอนนี้หลังจากที่คนงานของเรานะครับลงเครื่องเสร็จแล้วตอนนี้เราได้พาคนงานมาที่สถานที่ตรวจโรคนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่เขาได้จัดเตรียมให้เรานะครับ ตอนนี้คนงานเข้าไปข้างในโดยที่มีเจ้าหน้าที่ของ TW จัดเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับผม สวัสดีครับผมนะฮะหลังจากที่เรารับคนงานจากสนามบินดอนเมืองแล้ว คนงานทุกคนนะครับต้องมาอบรมแล้วก็ถ่ายใบงานทำงานที่จัดหางานที่ IT Square นะครับผมนะฮะย้ำนะครับทุกครั้งที่คนงานที่เข้ามาระบบ MOU นะฮะทุกอย่างนะครับ TW พาทำทุกขั้นตอนละเอียดทุกอย่างโดยที่มีเจ้าหน้าที่ของ TW เราคอยอำนวยความสะดวกทุกขั้นตอนเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราได้พาคนงานมาส่งถึงที่พักแล้วนะครับผมนะก็เที่ยงหลังนี้ก็เป็นที่พักของคนงานนะครับ ก็ต่อไปก็ส่งมอบให้นายจ้างเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่นายจ้างหรือว่าผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจนะครับ อยากนำเข้าแรงงานในระบบ MOU นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมียนมากัมพูชาหรือว่าลาวนะครับสามารถติดต่อมาทาง TW เราได้เรายินดีให้บริการนะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Hit me with that, hey, we need to talk. Goddamn, girl, can we get along? We always fighting over nothing. I'm gonna finish what you started.